Take Me Out วันเสาร์บ่ายสอง
ราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์ไฟไหม้บ้าน
ราศีสิงค์ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ผมมาเล็งว่าใครน่าจะออก
คุณคิดว่าอย่างนั้น
ก็เลยให้ผมแทน
ครอบครัวบันเทิงครับขอต้อนรับสามภรรยาของตระกูลยังไงเนี่ย
บดินทร์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เวียงร้อยดาว
ใช่แล้ว
อันนี้คือภรรยาคนที่หนึ่ง
ใช่ค่ะ
ชื่อ
ชื่อเต็มเดือน
ดูหน้า
เต็มจริง
คือหน้าทำตัวแบบ
เต็มจริง
คือในละครตอนนี้เท่าที่ดู on air เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบต่อหน้าใครต่อใครเป็นแบบมีจิตใจแต่จริงๆเบื้องหลังตัวสำคัญเลย
ไม่รู้อาจจะไม่ใช่เพราะว่าเราเป็นคนดีอ่ะ
นี่นี่ดูบทบาท ส่วนท่านถัดมา ถัดมาจงจิต คุณพิมพ์พิมพ์พันธ์นะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ดูในเรื่องดูจิตจิตนะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนเก็บกดเก็บกดก็ต้องหาทางระบายไปมีคนน้นคนนี้ไปมีกิ๊กทั่วไปกิ๊กตั้งแต่อายุสิบห้าเป็นต้นไปก็จะเป็นคนจิตจิตหน่อยจะเก็บกดมาก
คนนี้เขาจะฝักใฝ่ในการอารมณ์นิดนึง
คือดูดุในเรื่อง
คือใช่ค่ะ character คือคือพิมพ์จะ design character ยังไงดีที่ไม่ให้ซ้ำพึ่งไม่ให้ซ้ำพี่เง็กมันก็จะอยู่ระหว่างกลาง
อ๋อนี่ต้อง design character เดี๋ยวคุยกันตรงนั้น
ใช่
นะฮะส่วนทางนี้
ค่ะ
อันนี้คือภรรยาไม่ใช่คนสุดท้ายคนที่สามกำลังดูตอนล่าสุดกับหมอผีอ่ะ
ค่ะ
กิ๊กกิ๊กเขา
อยากได้
อันนั้นก็กิ๊กเหรอ
อันนั้นก็กิ๊กเขา
ใช่ค่ะอยากได้ทุกสิ่งทุกอย่าง
คืออันนี้จะดูเอะอะโวยวายเสียงอย่างงนอย่างนี้
ชัดเจนค่ะชัดเจน
แล้วแสดงออกชัด
ชัดเจน
นี่ดูจริงเห็นไหมฮะ
ใช่เก่งมากค่ะ
สามคนนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในละครเวียงร้อยดาวเนี่ยละครจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยเพราะมีบทบาทสำคัญจนกระทั่งบางคนบอกขโมยซีนอย่าไปเรียกเขาอย่างนั้นและภรรยาคนที่สี่นะฮะขอเชิญพบกับภรรยาคนที่สี่นางเวียงแก้ว
ฮะนี่นางเวียงแก้วหรือนางกระทิง
เวียงแก้วช่วงนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะนี่คุณชายอ่าคุณ
คุณประกรณ์
คุณประกรณ์หรือเปล่าคะ
คุณพี่ประกรณ์
ประกรณ์ที่ถูกขังอยู่เนี่ยเหรอ
ใช่
ประกรณ์ใช่ไหมคะ
ฮะ
สวัสดีค่ะคุณ
อะไรจ๊ะฉันชื่อเต็มเดือนจำไม่ได้เหรอ
ปากเขาพัง
ดูสิเหยียบปากคนอย่างนี้ต้องตีตี
สั่งจัดการเลยคุณพี่
เอาตีด้วยจ้ะ
เดือนคุณต้องจิตคุณจะโอ๊ยใจเย็นๆนะคะคืออยากจะให้จะทำอะไรโอ้พังได้ไงวะเนี่ย
พัง
พัง
เลยพังเลย
อันนี้บอกทีมงานก่อนนะครับมันเป็นอุบัติเหตุในการถ่ายทำหักค่าตัวไม่ได้นะคะเนี่ย
คุณเต็มเดือนคุณจองจิตแล้วก็คุณสร้อยฟ้า
ค่ะ
เวียงแก้ว
เออคุณเต็มเดือนมีอะไรให้เวียงแก้ว ทำหรือเปล่าคะ
เอ่อช่วยขัดรองเท้าให้แม่จงจิตหน่อยจ้ะ
ขัดรองเท้า
ใช่ขัดเลย
เออใจเย็นๆนะคะ
เอาผ้าซิ่นค่ะไม่ได้เอาผ้าซิ่นขัดได้ยังไงโอ๊ยไม่รู้มารยาทเลยอย่างนี้ต้อง
ขอโทษค่ะ
character
คุณพี่
ผิด character ผิด character
อันนี้เล่นเป็นสร้อยฟ้า
ต้องสร้อยฟ้าใช่ไหมต้องสร้อยฟ้า
ไม่หมันเขี้ยวไงก้นอวบๆอย่างเงี้ยก็ต้องตี
เธอนี่นะมันนมใหญ่เหลือเกิน สมควรจะโดน
อ๋อคือเออประทานโทษนะคะกินไก่เยอะไปหน่อยค่ะ
ไก่ฉีดยาปะคะ
เดี๋ยวนี้ไก่ใส่ฮอร์โมนเยอะค่ะ
แต่ข้าวมันไก่ร้านโกติไม่ใส่ฮอร์โมนใช่ไหมคะ
ไม่มีค่ะโอ้ตายแล้วน่าคุยนะอย่างเงี้ย
อ้าว
ตีน่าครบ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะคุยกันต่อเขาแบ่ง character กันยังไงคือเอาไม่ได้กำหนดมาแล้วเหรอ
กำหนดแล้วแต่ว่าเราก็ต้องแบบว่าหาเองในเรื่องด้วย
ใช่ต้องจับจุดอีกทีนึงไม่งั้นมันจะซ้ำกันหมด
เพราะว่าเวลาที่นักแสดงเล่นเนี่ยไปเล่นวันแรกๆเลยคือทุกคนจะ blank ๆนิดนึงเพราะว่ามันแบบทำกันบ้านมาส่วนหนึ่งแต่เวลาทำงานจริงเราก็ต้องหาวิญญาณของตัวแสดงในกองถ่ายเนี่ยนะคะ
คือผู้กำกับเขาจะบอกว่าขอเพิ่มอีกอันนี้ลดอันนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพื่อให้ตัวละครแต่ละตัวมันชัดในตัว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นไปค้นหากันอีกทีหนึ่งหลังจากแต่ละคนได้ลองเล่นกันดูก็จะมี character หลักอยู่
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายค้นหากันอีกทีหนึ่งได้ออกมาเป็นส่วนผสมอย่างที่เห็น
แบบนี้และแบบนี้แบบนี้
แต่แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจู่ๆมาถามกันอย่างเงี้ยไม่รู้นะว่าไม่รู้นะว่าจริงๆแล้วต้องไปค้นหาไปอะไรกันอีก
ไม่รู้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 
โอ้โหมันยาก
เพราะฉะนั้นลองดูอันนี้อย่างนี้เรียกว่าอย่างไงบท character ที่ที่มีวางหลักเอาไว้แล้วไปค้นหาคือ
หน้าเนื้อใจเสือเหมือนคนที่ข้างนอกดูดีข้างนอกดูเนื้อแบบโอ้ยอ่อนหวานอ่อนโยนน้องก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอหันหลังปั๊บแทงจึ๊ก
เวียงแก้วเสียงอย่างนี้เหรอเอาไหม
เอาไหมแทงจึก
แทงมันแก้มา
กลัว
ไม่เพราะฉะนั้นลองดูลองดูนะฮะอย่าจะให้เห็นว่าเจ้าบทบาทจริงๆยังไงเอาลองดูแบบหน้าเนื้อแบบเสแสร้งที่จะทำให้ดูออกเลยว่าเสแสร้งอ่ะ
เวียงแก้วจ้าเดี๋ยวมาหาคุณจงจิตหน่อยนะจ๊ะคุณจงจิตเขามีเรื่องจะคุยอะจ้ะเมื่อวานเนี้ยที่เขาทำสร้อยหายอะจ้ะจงจิตช่วยลงโทษให้หน่อย
นี่ไงฮะแต่พอรับหลังปุ๊บ
เปล่าจะใช้จงจิตให้ตี
อ๋อ
เราจะได้ดูดี
ใช้คนอื่น
เพราะฉะนั้น
มือ
อันนี้เขาเสียสละ
มันเป็นวิธีคิด
เล่นได้สมจริงเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้เลยใช่ปะคะ
ได้เลย
ต้องการไม้หน้าสามไหม
โอ้ยตลก
เอาอีไม้อันเมื่อกี้ที่หักหักอ่ะ
ตลกเขาไม่เอาถึงตายแล้วคุณสรยุทธ์
อุ้ย
แต่ว่า
มือโดน
อุ้ยมือมือโดนด้วยอ่ะมือโดนอ่ะ
มันรู้สึกได้เลยมันแปลกอ้าวต่อสิ
เออสร้อยเส้นนั้นเออฉันไม่ได้ทำหายนะคะเพราะว่ามัน
ใครให้มา
คือฉันฉันเก็บได้ค่ะ
เก็บได้จากคุณประกรณ์ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะฉันเก็บได้ในถังขยะ
เวียงแก้ว เธอพูดเธอสบตาฉัน เธอนี่ช่างเป็นคนอ่อนหวานนะ แต่อย่าทำให้มันวุ่นวาย
ใช่มันวุ่นวาย
อันนี้เติมนะฮะในในละครไม่เห็นบทนี้นะฮะมีการตบแล้วยกขา
บทคนนี้ค่ะนี่บทคนนี้ค่ะ
นี่
คนนี้ค่ะ
คนนี้
เออเอาไปทางโน้น
ใช่อ่ะ
แล้วคุณพี่ให้เธอได้ไงเวียงแก้ว
ฉัน
เธอบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะคุณพี่ให้เธอได้ยังไง
ฉันไม่นวดให้เขาครับฉันไม่นวดให้เขาแล้วเขาให้ฉันมา ฉันนวดหน้าด้วยฝ่าเท้า
แกทำอะไร
อย่างนี้เหรอ
เวียงแก้ว
นี่
จริงๆหัวมันมีจิกหัวมันวิกเอาให้วิกมันหลุด
คุณคะคุณจะเขาทำกับเขากับฉันอีกนานไหม
โดนทำจริง
จริง
จริงจริงอย่างนี้เลย
จริงๆนะหนูว่า คือบอกได้เลยว่า สามคนนี่นะแค่สามคนนี้ก็เหลือรับประทานแล้ว
ใช่ๆทำไม
จริง
สามคนที่บ้านก็อยู่ไม่ได้แล้วอ่ะเวียงร้อยดาว
เป็นยังไงมีปฏิกิริยาเป็นยังไงออกไปเดินตลาดเดินห้างเป็นยังไง
ก็คนเขาก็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 ชมนะคะบอกว่าสามคนนี้สนุกดีมีสีสันคือ character ก็จะแตกต่างกันไปอย่างพึ่งก็ก็จะเงียบอย่างคนนี้ก็จะมีเบื้องหลังอะไรที่เขามีแบบปมของเขาแต่ส่วนเง็กเนี่ยก็จะเป็นแบบพูดเลยด่าเลย อยากได้อยากมีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรเงี้ยค่ะ
ก็เป็นลักษณะของความโลภแต่ละคนที่แสดงออกมาในแต่ละแบบ
ไม่แต่ว่า feedback คนดูเนี่ยดีนะคะจะไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบต้องเอาทุเรียนขว้างหรืออะไรเออเดี๋ยวนี้ไม่มีเดี๋ยวนี้เขาจะแบบอุ้ยชอบมากเลยเขาจำได้แต่เรื่องแรกจนเรื่องนี้มันก็เหมือนเขานึกภาพเราออกอะไร
ก็จะบอกว่าร้ายดีเนอะเรื่องนี้ร้ายมากเลยอะไรเงี้ยตบอย่างเดียวเลย
ตบอย่างเดียว
จินตนาการเอาไว้ก่อนที่จะมาเล่นเนี่ยมันคงไม่ถึงขนาดนี้ใช่ไหม
ไม่ถึงขนาดนี้ค่ะแต่พอมาเล่นเนี่ยอย่าง
เพิ่มไปเรื่อยๆ
ใช่มันมันเข้มกว่าในบทเยอะมากเลยอ่ะเพราะว่าแบบทุกอย่างที่พี่ถาก็จะทำให้เราแบบว่าเล่นให้มันขยี้อะค่ะเขาเป็นผู้กำกับแนวแบบคุณภาพ
เล่นอารมณ์อะ
ขยี้อยู่แล้วอ่ะ
นี่ดูฮะ
มันเหนื่อยนะ
ผียังไม่กลัวเลยนะคะผีอ่ะเรายังไม่ด่าผีเลย
ก็ได้เป็นละครที่สามสามคุณนายนี่ไม่กลัวผีนะ ไหนลองเป็นผีสิ
กลัวสมบัติ
เวียงแก้วเป็นผีแล้วเป็นผี
อันนี้มันผีบ้าไม่ใช่ผีเวียงแก้ว
คือผีเวียงแก้วต้องหลอนๆเป็นเหมือนพายน้ำเป็นแบบ
มาโดนฆ่ามาโดนฆ่ามาจะแค้นไหม
คุณพี่ คุณพี่คะ
จริงๆอยากเล่นตัว
ทำเป็นไหมทำเป็นไหม
อยากเล่นตัว
ถ้ายังไม่เป็นให้คุณนายที่หนึ่งทำให้ดู
สายฟ้าจัดการ
ไม่กินเพราะแกคนเดียว
แกอะไร
แกคนเดียวใช่ไหมจะไม่ฉันเป็นแบบนี้
ปกรณ์ปกรณ์ปกรณ์
ใช่ไหมปกรณ์
ปกรณ์
ชื่อไม่เอา
ในเรื่องกลัวผี ในเรื่องหนูเล่นในเรื่องอ่ะ
ในเรื่องกลัวผีอะไรในเรื่องติดอยู่ใน
เขาแก้แค้นนะไปอยู่
แก้แค้นคุณประกรณ์ด้วย
ที่ไหน แก้แค้นคุณประกรณ์นะ
แก้แค้นทุกคน อืม
ไม่ดุ
โอ้พี่ไม่
ไม่ดุเพราะมึงทำให้ดูแล้ว
ไม่ต้องให้พี่สายฟ้าพี่สายฟ้า
สายฟ้าทำให้ดู
ฉากที่เขย่าเวียงแก้วอ่ะฉากนั้นอ่ะ
ฉากเขย่าเวียงแก้วเลย
ใช่แล้วเราก็
ขึ้นมาสูงนิดนึงระยะมือจะได้พอดี
สายฟ้าจ้าเธอช่วยจัดการกับเวียงแก้วให้หน่อยนะจ๊ะ
จัดการเลยค่ะคุณพี่
เวียงแก้ว ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ ฮะฉันทนเธอไม่ได้นะเวียงแก้ว
แรงแรงพี่
จริงจริง
จริงอย่างนี้จริง
จริงเหรอ
จริงๆเอาหัวจับโขกเสา
โขกเสร็จ
ช่วยกัน
ตบด้วย
โทษนะผู้กำกับซาดิสหรือเปล่าฮะ
พี่ว่าพี่
คุณสถาพรเนี่ย
ไม่หรอกแต่ว่าความจริงในชีวิตเนี่ยมันก็มีกรณีอย่างนี้เกิดขึ้นแล้วในชีวิตจริงไม่มีเซ็นเซอร์ด้วยมันถึงกับฆ่ากันก็มีเราก็เลยเอาแบบมาตีแผ่ถึงความแบบอำมหิตของโลกความโลภ
จิตใจมนุษย์
แต่ว่ามันจะมีที่มาที่ไปของตัวตัวตนของตัวละครแต่ละตัวมันก็มีอะไรเก็บกดอยู่ในใจ
มันไม่มีอะไรขึ้นมาลอยๆมันเป็นจิตวิทยาที่แบบว่ากลม
หายไปไหนแล้ว
หายไปแล้วกลัวโดนทารุณ
ไปซับ
มานี่มานี่ยังไม่หมดยังไม่หมด
ไปไหน
เวียงแก้ว
ตะกี้บอกให้ทำผีไง
ก็เดี๋ยวที่พี่ถามเขาก่อนว่า เป็นยังไงเอกลักษณ์แต่ละคนเขาทำยังไงเดี๋ยวทำผีแป๊บเดียว
เดี๋ยวทำผีนะทำผีเพราะฉะนั้นเนี่ยบทสรุปอันนี้ก็คือจะมีปมก็คือเราเป็นคุณนายที่หนึ่งแต่ไม่มีลูก
ใช่ไม่มีอำนาจ
คือเราเป็นที่หนึ่งแต่ว่าไม่มีลูกปุ๊บอำนาจไม่มี
ใช่มันก็เลยแบบว่าคอยระวังว่าใครจะมีลูกแล้วมาเอาสมบัติเรื่องของเรื่องก็คือบ้าสมบัติเป็นคนแบบว่า ใครมาเอาของของฉันไม่ได้แต่ว่าเราไม่สามารถจะไปสู้ซึ่งซึ่งหน้าได้เราก็เล่นเกมแบบว่าใช้คนอื่นหลอกใช้หลอกใช้หลอกใช้แล้วตัวเราก็ดูดีที่สุดในขณะที่ทุกคนตายหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมพูดถึงเรื่องนี้ต้องมาหันไปมองคุณเอกราชฮะ เห็นเห็นก็เป็นเหยื่ออะไรต่อไปเหรอ
เปล่ามองน้องไบรท์หน้าเหมือนน้องแต้วในละคร
ร้อยดาว
ร้อยดาวร้อยดาวลุกออกมาได้ส่วนทางนี้ล่ะ ตัวละครก็คือเก็บเอาเรื่อง
คือเป็นผู้ดีเก่าแล้วก็พอมาแต่ง
ไม่รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้ว
คือเหมือนแบบถูกหลอกด้วยอะค่ะรู้แล้วเหมือนถูกหลอกแล้วก็เขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับเราเราก็เลยไปมีคนรถเป็นเป็นชู้
ฮะ แล้วก็เลยมีคนรถเป็นชู้ ไม่ต้องมาโดนสูตรพึ่งซัก
ง่ายง่ายดี
สูตรพึ่งซัก ออกมานี่
จะน่ากลัวหรือจะตลกเนี่ย
ส่วนคนน้อนมาจากไหนมาจากตลาด
ใช่ก็คุณพี่ได้มาจากตลาดสำเพ็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นคน
ก็แนวแม่ค้าหน่อยๆ
ใช่ก็จะฉง
ใช่ฉง
โปรเจกต์เสียงก็จะดังมาก
โลภมากแล้วก็เลี้ยงลูกแบบในทางที่ผิดค่ะโลภมากอะไรเงี้ย
คือสองคนนี้เนี่ยมีลูก
มีค่ะ
มีแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกคุณปกรณ์ทั้งคู่เลยเป็นลูกชู้ค่ะ
อ้าว
เป็นลูกกิ๊ก
ไม่ใช่ลูกเราเลยซึ่งอยากได้สมบัติ
กาฝากไงแล้วก็หลอกคุณ
เป็นลูกคนรถ
เอ๊ะในละครเขาบอกหรือยัง
บอกแล้ว
บอกแล้ว
บอกแล้วออกส่งให้ดูข้ามไม่ได้ดูตลอดเวลาเพราะฉะนั้นวันนี้ต้องชื่นชมจริงๆทำให้ละครมีตัวตนขึ้นอีกมากมายทีเดียว
ระวังโดนสิงนะคะ
นะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวป้า
ไปเล่นกันทางโน้น เขาเลอะได้เขาเลอะได้
โป๊ระวังฉากพังนะ
อ่ะ
บาดบาด
พร้อมจะเป็นผีแล้วฮะ
อะไรเงี้ยนางเวียงแก้วเขาหน้าขาวหน่อยเนี่ย
ฉันจะฆ่าแก
เชพี่กลัว
ตลก
มันตลกไม่ตลก
ไม่น่ากลัวเอาให้น่ากลัวดิ
หัวเราะที่เวียงแก้วเขาจะแบบหัวเราะเย็นๆหัวเราะแบบเย็น
เออดูท่าจะบ้านะเนี่ย
ขอน้ำแข็งสองแก้ว
ไม่
หัวเราะเย็นๆหัวเราะยังไง
แต่เวียงแก้วเป็นผีที่ไปที่ไหนต้องเปียกฮะ ในละครมันเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องค่ะเพราะตัวจะเปียก
ซึ่งยังไม่เฉลยออกมา
ไม่แล้วนี่ยังน้อยไปมันต้องเปียกกว่านี้ค่ะ
มันต้องเปียก
ต้องเปียกกว่านี้
มาลาดฝั่งนี้
น้อยไปค่ะ
โอ้สวนพึ่งซัก ขอบคุณมากทุกคนที่มาร่วมเลยขอบคุณครับ
เขาเล่นกันจริงๆนะเนี่ย
ขอบคุณมากครับ และนี่คือเวียงร้อยดาว
การแสดงนะคะ
อ่ะอยากจะพูดอะไรกับท่านผู้ชมปิดท้าย
ก็จะฝากละครเรื่องนี้นะคะเป็นละครแบบกฎแห่งกรรมที่เรียกได้ว่าเป็นธรรมะที่จัดสรรมาในรูปแบบของละครยิ่งดูยิ่งลึกแล้วก็ยิ่งได้สาระค่ะ
ทุกสิ่งที่คุณเดาอยู่ตอนนี้นะคะรับรองว่าไม่ใช่แน่นอนตอนจบต้องรอลุ้น
อ่า
ทุกคนจะมีมุมมุมที่เราจะโดนโดนกระทำตอนจบเนี่ยว่าจะเป็นยังไงให้ติดตามชมนะคะว่ากฎแห่งกรรมคืออะไรที่เราทำไปค่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่เห็นเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่
ไม่ใช่
ยังมีอะไรที่ให้ค่อยๆคลี่คลาย
มีปมอีกมีปมอีกมีปมอีก มีปมให้คิดใคร
ปมเต็มหลังแล้วเนี่ยวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทุกวันจันทร์วันอังคารทางช่องสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีปมแน่
รายการต่อไปนี้